สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้เวลา 15:44 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปบริเวณท้องสนามหลวงเขตพระนครในงานโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งมูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นในเดือนตุลาคมเดือนแห่งการป้องกันมะเร็งเต้านมโลกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อมูลนิธิและผู้ป่วยมะเร็งเพื่อกระตุ้นให้เห็นความสำคัญของโรคมะเร็งเต้านมให้สตรีไทยมีโอกาสตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โอกาสนี้ทรงเปิดโครงการและทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติและการดำเนินงานมูลนิธิซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีเมื่อปี 2540 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสที่อยู่ในชนบทห่างไกลทั่วประเทศ ให้บริการทุกวันตั้งแต่เดือนตุลาคม 2557 เป็นต้นมา ที่ผ่านมามีสตรีไทยที่มีปัจจัยเสี่ยงได้รับการเอ็กซเรย์เต้านมด้วยเครื่องแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์กว่า 144,000 คน พบความผิดปกติที่สงสัยเป็นมะเร็งเต้านม 12,573 คน และพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะเริ่มแรก 4,644 คน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงตั้งพระทัยมั่นในการแบ่งเบาพระราชภาระและสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งผ่านการทรงงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนื่องจากมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของสตรีไทย โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติดำเนินการตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม 2567 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเริ่มวันที่ 17 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายนมีเป้าหมายคัดกรองค้นหาผู้มีปัจจัยเสี่ยงในกรุงเทพมหานคร 20,000 คนให้ได้รับการตรวจคัดค้นหามะเร็งเต้านมด้วยเครื่องแมมโมแกรมพร้อมการทำอัลตราซาวด์ 7,200 คนคาดว่าจะพบผู้ป่วยมะเร็งในระยะเริ่มแรกประมาณ 80 คน หากตรวจพบตั้งแต่แรกการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสมและรวดเร็วมีโอกาสสูงที่จะหายขาดได้โดยจะส่งต่อเข้ารับการรักษาตามระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข จากนั้นพระราชทาน Balancing Bra แก่ผู้แทนผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและนายแพทย์สมยศดีรัศมีประธานมูลนิธิกาญจนบารมีเพื่อเชิญไปมอบแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ Balancing Bra เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีทรงออกแบบด้วยพระองค์เองเพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านมผลิตโดยแบรนด์สิริวัณณวรีและวาโก้ภายใต้โครงการ Princess Collection 2024 นอกจากนี้ทรงออกแบบผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกโครงการโดยแบรนด์สิริวัณณวรีเพื่อมูลนิธิกาญจนบารมีประกอบด้วยเสื้อยืดเสื้อโปโลกระเป๋าขวดน้ำและร่มเพื่อระดมทุนสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมผ่านการสนับสนุนสินค้าที่ระลึกโครงการโดยมูลนิธิกาญจนบารมีทาง Lazada ชื่อร้านค้า Princess Collection และได้ที่ www.kanjanabarami.org องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ วันนี้เวลา 9:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ประจำปีการศึกษา 2565 มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม 689 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์สร้างคุณค่าในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดแพร่และจังหวัดน่านภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มุ่งพัฒนานักศึกษาสู่การเป็นวิศวกรสังคมด้วยกระบวนการ soft skill ยกระดับผู้ประกอบการและทรัพยากรพื้นถิ่นด้วยงานวิจัยและพันธกิจสัมพันธ์สนับสนุนการปลูกป่าที่จังหวัดน่านเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มุ่งพัฒนาให้นักศึกษามีทักษะสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานเน้นพัฒนาทักษะด้านภาษาเทคโนโลยีสารสนเทศและวิชาชีพรวมทั้งการวิจัยที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชนร่วมมือด้านการศึกษากับนานาชาติและสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาและบุคลากรมีจิตสาธารณะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยวันนี้เวลา 13:20 น.ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายภรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กประกอบด้วยขนมตุ๊กตาผ้าเช็ดตัวและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ149ถุงไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่มีเด็กเล็กในอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวและอำเภอแม่แตงณศูนย์พัฒนาเด็กอนุบาลและปฐมวัยตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับใช้ในการเลี้ยงดูและดูแลเด็กเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 896 ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ณองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาว เสร็จแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 620 ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยณหอประชุมโรงเรียนพระวิทยาคมอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 3 ครอบครัว ราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเจ้าหน้าที่ส่วนราชการองค์กรภาครัฐและเอกชนรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว จังหวัดเชียงใหม่เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่อำเภอต่างๆตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มทำให้บ้านเรือนราษฎรพื้นที่ทางการเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายใน 3 อำเภอ 18 ตำบล 155 หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน 3,494 ครัวเรือนเสียชีวิต 2 ราย ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วเหลือในบางพื้นที่ในที่ลุ่มติดลำน้ำยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ ซึ่งจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลออกพรรษา วันนี้เวลา 7 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านหญิงศรีสว่างวงบุญยจิตราดุลเป็นประธานตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 50 รูปที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานนิมนต์จากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหารวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารเข้าไปรับพระราชทานบิณฑบาตณประตูศรีรัตนศาสดารามวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเนื่องในเทศกาลออกพรรษาพุทธศักราช 2567